ครับป้อพูดถึงการติดทีมชาติไทยครั้งแรกในชุดU23 ครับสำหรับป้อรู้สึกไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีชื่อติดเข้าแคมป์ทีมชาติไทยครั้งแรกครับ ก็ ถ้ามีโอกาสได้ไปซีเกมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับผมการซ้อมกับทีมในช่วงที่ผ่านมาครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ การซ้อมก็เข้มข้นดีครับ ก็ ทุกคนมุ่งมั่นครับ เพื่อนๆในทีมก็ ช่วยกันตลอดครับ
ตัวเราปรับตัวเป็นยังไงบ้างครับกับทีม
ก็พยายามปรับให้เข้ากับเพื่อนครับ แล้วก็เล่นตามที่แทคติกโค้ชวางไว้ครับ
ครับผมจุดเด่นของเราที่คิดว่าที่จะมาช่วยทีมชาติไทยชุดนี้เราคิดว่าเป็นที่ตรงไหนครับ
อาจจะเป็นการวิ่งแบบ box to box ครับ
ครับผมโอเคก่อนมาทางสตาฟโค้ชอย่างโค้ชล่ะรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆในทีมโคราชเขาแนะนำหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็พี่หละก็ บอกสอนผมเยอะแล้วครับ แกก็ให้กำลังใจมาครับ ยินดีกับผมด้วยครับ
ครับผมโอเคสุดท้ายครับพูดถึง แฟนบอลหน่อยครับให้เชิญชวนมาเชียร์ในเกมกับอินเดียหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ ให้มาเชียร์ พวกผม ในวันที่ 15 เจออินเดียด้วยนะครับ ขอบคุณครับ